สวัสดีปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มั่น
ขอเชิญร่วมสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสะเดาะเคราะห์เสริมดวง เสริมบารมี สร้างกุศล รับปีมะโรง ณ วัดคลองเจ้า ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ทำวัดเย็น ยี่สิบสอง นาฬิกา เจริญพระพุทธมนต์ เสริมบารมี ยี่สิบสาม นาฬิกา สวดนพเคราะห์ ยี่สิบสี่ นาฬิกา บังสกุลต่อชะตา กรวดน้ำรับพร วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปด นาฬิกา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เสริมสิริมงคลให้ตัวเอง
สวัสดี ปีใหม่แล้ว ของไทยจงแคล้วปวงภัย ช่วยกัน รับขวัญปีใหม่ เธอเลิงหรือไทยไว้มั่น สุขสี